เหมือนสีเสื้อวันนี้เป็นสีไข่ สีเดียวกันเลย ระหว่างรอน้ำเดือดข้าวสุกก็มา อุ่นขาหมูแล้วก็ทำของกินให้เด็กๆดีกว่า เฮ้ย เยลลี่นะคะ เข้าเวฟ 2 นาทีนะครับ ข้าวก็ต้องหุงนะคะ น้ำก็ต้องเติมนะคะ แล้วก็ ไข่ก็ต้องต้มนะคะ ขาหมูนะคะ รอเวฟอยู่นะคะ ก็ระหว่างรอทุกอย่างสุกนะคะ ไปหาเด็กๆกันก่อนดีกว่า ร้องจะแย่ค่ะ พร้อมหรือยังครับ ดูพวกคุณพร้อมกันมากเลยนะครับ เอาแล้วนะครับ ผมจะเอาคุณออกมาแล้วนะครับ พร้อม ใครออกมาก่อน เฮ้ย อยู่ทาง โอ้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 เสียงดังด้วย เสียงดังด้วย เฮ้ย เฮ้ย แม่ไปไว้ไหน เฮ้ย อยู่ไหน อยู่ไหน เฮ้ย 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 เสียงดัง ไปทางนี้แล้ว ไปทางนี้แล้ว อุ๊ย เธอเปีย ไม่เอาลูก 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 ไม่กัดกันอย่างนี้ลูก ไม่กัดกันอย่างนี้ลูก ไม่ได้ลูก เนาะ อุทางไม่กัดกันเนาะ อุทางอยากเล่นด้วยค่ะ อุทางอยากเล่นด้วย อุทางทำอะไรอะลูก ว่าละหาของกินชัวร์เลยถังอะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย มันหากินง่ายขนาดนั้นเลย เฮ้ย เอ้ย ใช่หรอ เอ้า กินง่ายขนาดนั้นเลยเธอปีฮะ กลัวกลัวกลัว อะไรวะ เด็กๆอ่ะเขาจะชอบกินอันนี้มากค่ะ เม็ดทานตะวัน เม็ดใหญ่ๆอย่างนี้เนาะ คือมันจะมัน แล้วก็มีไขมันสูง บางคนอ่ะก็คือให้กินเป็นมื้อหลักเลย แต่ว่าพี่เว็บบอกว่า คือถ้าเกิดให้ลูกๆเยอะเกินไปอะค่ะ มันจะเป็นไขมันพอกตับลูก แล้วก็ลูกก็อาจจะมีอายุที่สั้นเกินวัยอันควรได้นะ อันนี้ก็ต้องระวังกันนะ อุ้ยถังชอบมากอันเนี้ย อุ้ยอุ้ย ถังชอบมากอันเนี้ย เอาจับมือแม่ด้วย ต้องหมุนด้วย
อรุณสวัสดิ์ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 11:45 น.นะคะ ก็วันนี้พี่ไม่ได้ไปตามพี่ Praew ไป คิดว่าอาจจะต้องอยู่บ้านเคลียร์งานที่สะสมมาเป็นระยะเวลานาน ทั้งเป่าขลุ่ยทั้งทำคลิปในช่องเว็บเวย์แล้วก็การเขียนเจเรตบูนอลขึ้นเล่มใหม่ด้วย ก็วันนี้น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ซักผ้าทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ ก็วันนี้ก็จะคร่าวๆประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้พี่จะทำทุกอย่างได้หรือไม่
ข้าวสุกพอดีนะครับ มาดูกันนะครับ ระวังร้อนนะครับฮ่าร้อน
โอ้ย
ร้อนแบบนั้นนะครับ
โอ้ มีไข่ต้มด้วยว่ะ
แน่นอนสิครับ คุณมากินสาขานี้
โอ้ยสาขาแพรโภชนา
ใช่ สูตรเราง่ายมากเลย หุงข้าวอ่ะ ถ้าเป็นข้าวกล้องนะ สมมติ ไม่ต้องสมมติโอ๊ย
สมมติอีกแล้ว
ข้าว4กระป๋องก็ให้เติมน้ำไปแบบ5ถ้วยแบบตามขีดเขาอะถ้าข้าว3กระป๋องก็เติมไป4ถ้วย ที่เขาจะมีเขียน cup water ตามขีดที่เขาเขียนไว้อยู่ข้างล่างค่ะ ก็ให้บวกไป1
แล้วถ้า2ก็เติมเป็น3นี่หรอ
ใช่ 2ก็เติมเป็น3 อันนี้คือคร่าวๆถ้าสำหรับคนที่เล็บยาว หรือว่าข้อนิ้วสั้นกว่าปกติ
นิ้วสั้น
เพราะว่าอย่างของพี่คือเล็บยาวใช่ไหม มันไปวัดตามข้อนิ้วอะมันก็ไม่ได้ เพราะว่าเคยละ ข้าวแฉะมากเลย ต้องมาขอยืมนิ้วพี่เว็บ ซึ่งเหมือนช่วงหลังนิ้วพี่เว็บก็แปลกๆเหมือนกัน นางวัดของนางแล้วนางจะได้ข้าวแห้งเว้ย พี่ก็ไม่เข้าใจ ข้าวที่เราจะได้ก็คือจะกำลังซุยๆ แล้วก็อิ่มน้ำกำลังพอดีนะครับ วันนี้นะคะ อาหารตอนเช้ายิ่งใหญ่อลังการ พี่ทำเองอยู่แค่ไข่ต้มและ
หุงข้าว
หุงข้าว การที่จะทำขาหมูนั้น <sighs> ยังอีกยาวไกล ไข่ต้มอ่ะ พี่อ่ะจะชอบต้มประมาณ5นาที แต่พี่เว็บอ่ะจะรู้สึกมันเหลวเกินไป พี่เว็บจะชอบ6นาที อันนี้คือไข่6นาทีนะคะ ลักษณะมันก็จะมีตรงกลางที่ยังเหลวๆอยู่ แต่ว่าข้างนอกเนี่ยก็คือแข็งตัวละ แต่ว่าถ้าเป็น5นาทีก็จะค่อนข้างเหมือนกึ่งๆไข่ลวกเลย อะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะฮะ
ได้กินของอร่อยแต่เช้าไหมล่ะ ปวดวอลเปเปอร์ เฮ้ยแต่เราชอบมันสวยคือด้วยลายของมันอะมันสวยแล้วก็โอเค งานอาร์ตสวยดีถ้าเราได้สิ่งเสริมมาก็ไม่แย่ นี่เรากินไปถึงไหนเนี่ย
นั่นสิฉันยังมัวแต่ยุ่งกับไข่ต้มเลยเนี่ย แล้วก็เป็นคนกินช้าด้วยนะ
จากคลินิกทำฟันค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ เรื่องฟันเป็นเรื่องสำคัญนะคะเด็กๆเพราะว่าพี่เวฟเป็น
หนูน้อยฟันสวยค่ะเฮ้ยจริงๆเรื่องฟันเป็นเรื่องสำคัญมากพี่อะเมื่อก่อนอะฟันข้างล่างอะอย่างที่บอกเนอะได้รับเป็นหนูน้อยฟันสวยใช่ไหมแปลว่าฟันมันต้องเรียงชิดติดกันเว้ยมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนเรียกว่าไงดีอะม.ต้นละกันเราไม่ใส่ใจ การดูแลรักษาฟันเลยเว้ย
อืม
ก็คือปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ไปขูดหินปูนปีครึ่ง เราจำได้เลยคุณหมอมาทวงเลยว่าเนี่ยเราไม่เจอกัน3รอบมันเลยเป็นแบบนี้
อืม
หินปูนอะมันเกาะจนมันดันฟันที่ห่างออกมา
อืม
เป็นรูเลยเว้ยฟันหน้าด้วย เนี่ยตรงเนี้ย เมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะจนเนี่ยมันดันจนมันห่างออกมาอย่างเงี้ย ตั้งแต่นั้นมา ทุก6เดือนต้องเจอกันไม่ว่าจะเป็นหมอคนไหนก็ตาม
เอาหินปูนฉันออกไป
เอาใช่อย่าให้มันมาดันฟันอย่างนี้แล้วเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็คือมีจุดที่ หมอมอน
เครียดจนแบบเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้พี่เวฟเกือบนอนไม่หลับอะเมื่อวานอะ
เฮ้อ
กรดไหลย้อนขึ้นเลยกื้อกื้อกื้อเลย
ทำไมอ่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะไปถามคุณหมอหมอนว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรอ what happened หรือ what happened
พี่คิดว่าน่าจะเป็นค่าปลั๊กก็คือเป็นพวก
พี่กินหมาปักลงไปเหรอ
ค่าพลัก ก็คือมาจากการที่แบบกินพวกดื่มชาดื่มกาแฟ
ดื่มชาดื่มอะไรเงี้ยแล้วก็ดื่มน้ำไม่มากพอ
ใช่พี่เวฟเป็นคนที่ห้องน้ำสาธารณะคือถ้าไม่สุดวิสัยจริงๆจะไม่เข้า
ถ้าไม่สะอาดไม่เข้าถ้าห้างไหนที่พี่เข้าห้องน้ำแปลว่าห้างนั้นห้องน้ำสะอาด ซึ่งต้องขอแสดงความยินดีกับมาบุญครองด้วยว่าห้องน้ำคุณสะอาดมากโดยเฉพาะชั้นที่5เป็นต้นไป5 6 7สะอาด คุณป้าแม่บ้านเขาทำงานดีเฮ้ยเราเชื่อว่าคุณป้าแม่บ้านรับมือไหว เขาแบบทำงานดีมากชื่นชม
ทักทายหนูบ่อยว่าไงล่ะหนูบอก
มาทำอะไรลูกทำเนี่ย ทำงานเหรอคะ
เปล่าค่ะตามแฟนค่ะ
อย่ายึดติดอะไรที่เป็นกายภาพสิ ทำงานทำที่ไหนก็ได้ โตแล้ว
พูดกับใครอ่ะ
พูดตัวเอง พูดตัวเองว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ทำงานเลยวะ
ทำ
คือสิ่งที่รอคอยสิ่งที่รอคอยคือต้องบอกเลยว่า ชอบทำงานไม้ ชอบทำงานที่เป็นงานช่างจน ประตูเสียนะก็เลยได้ข้ออ้างซื้อตัวสกรูมาไขสำหรับเปลี่ยนกุญแจไหม ก็เลยไปซื้อไอ้เครื่องนี้มาเครื่องเจาะเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ เวอร์ชันเล็กๆเอาไว้ทำงานจิกจุกจิกอ่ะมันอาจจะไม่ได้เจาะปูนที่เป็นแบบงานช่างใหญ่ๆได้นะแต่เนี้ยคือซื้อมาเพื่อการทำงานสนองนีดของตัวเองโดยเฉพาะ เฮ้ยอย่างนี้เราควรต้องไปด้วยไหม
ทำไมอ่ะ
ควรไปด้วยไหม เราจะห่างกันนานขนาดนั้นเลยเหรอ วันนี้นานเกินไปไหม
ไม่นานเกินไปหรอก
4 โมงเย็นเลยนะปกติเรา
ก็แพลน่าจะเข้าถึง
เธอจะถึงบ้านตั้ง6 โมง
น่าจะถึงที่บ้านประมาณ5 ถึง 6 โมง
เธอต้องกินข้าวคนเดียวเลยนะ มีเหงา
ก็โอเคนะ
โอเคเหรอ
ใช่เธอจะได้ทำอย่างอื่นด้วยเราจะไม่ต้องโทรมาหาเธอ
เธอไม่เคยโทรมาเรา
อืมเหมือนที่เธอเคยพูดกับเรา
พี่แพรไม่ยอมให้พี่ไปด้วยอ่ะ
เอ้าอะไรล่ะ
ฟ้องคุณผู้ชมไหม
เออ
ฟ้องคุณผู้ชมพี่แพรไม่ยอมให้ไปด้วย
ฟ้องคุณผู้ชมอะไร ฟ้องเหรอฟ้องทุกคนเลยเหรอ
แต่วันนี้โหยทำไมวันแรกที่ต้องห่างกันต้องเจอบทยากเลย
นี่ไม่ใช่วันแรกนะเราหากัน
เดี๋ยววันนี้ห่างกันคือแบบหลายชั่วโมงเลยนะ ยากเลยนะวันนี้เป็นวันที่เราไม่ได้กินนมด้วยนะ อยู่บ้านก็ได้ มาดูอันนี้ก่อนดีกว่า จาน ได้มานะคะก็คือมีเป็นปืนเจาะอูดอูดเป็นแบบเสียบๆเนาะแล้วตรงนี้เขาก็จะมีพวก น็อตไขควงตัวเจาะอะไรอย่างงี้ว้าว โอเคอันนี้ก็คือน่าจะเป็นตัวเหมือนเข้าซอกอะแล้วก็ดัดได้อะไรเงี้ย อันนี้เขาจะมีแบตแถมให้มา2ก้อนที่ชาร์จแล้วก็ตัวปืนเดี๋ยวเพียบต้องลองใช้ก่อนว่ามันดีจริงไหม
วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวคนเดียวไม่รู้พี่เว็บกินข้าวหรือยัง สั่งเหมือนเดิมเลยค่ะพี่เส้นหมี่ต้มยำ insert ครับ insert ซื้อไปฝากพี่เว็บ
โอเค ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ บ่ายสองครึ่งแล้วนะคะ เพิ่งได้ขึ้นมาจะถ่ายคลิปคุยข้างบนชั้น3 เพราะว่าถ่ายข้างล่างอ่ะ เจ้าเด็กๆมันร้องแน่นอนเนี่ย ตอนนี้ก็ยังร้องอยู่ หาช่วงเวลาที่เขาจะหลับไม่หลับ ก็เลยเอาโอเค พอคุยธุระกับที่บ้านเสร็จ เรื่องใหญ่ที่สุดประจำวันนี้ ผ่านพ้นไปได้เรียบร้อยแล้ว เพียบก็จะมาเริ่มอัดคลิป ก็เดี๋ยวจะรีบทำงานให้เสร็จแล้วเดี๋ยวต้องลงไปเขียน bullet journal กับตากผ้าอีก ก่อนจะพี่แพรกลับบ้าน เย้ เดี๋ยวเจอกันทำงานก่อน ในส่วนนั้นมาเดี๋ยวไปหาก่อนอยู่ในหน้า บรรทัดแรกนะคะ มันจะขึ้นเป็นดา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 โซลาทีมีโซลาทีโดเรมีเสร็จ แล้วเดี๋ยวเราไปตากผ้ากันต่อ ตากผ้าเสร็จก็จะเขียน bullet journal เจอกัน พร้อมหรือยัง พร้อมที่จะออกมาข้างนอกแล้วหรือยัง ผมไปด้วยได้ไหมครับ ผมไปด้วยได้ไหมครับ อุ้ย อื้อใส่ป๊าป๊าไอ้ยะ เฮ้ยจะเปียอะข้ามสายลูก โอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เธอเปียแย่งอ่ะฮะ โอ้โอ้ อืม อุทาบอกหนูไปสระข้างๆดีกว่าค่ะ อะไรอ่ะ <laughs> เธอเปียแย่งอุถังอีกแล้วอะไรอะฮะ เฮ้ยเธอเปียตามอุถังตลอดเลย
วันนี้ได้กลับบ้านเย็นเลย
พี่แพรกลับมาแล้วกับข้าวอร่อยขึ้น 300% เลยค่ะ
หีพูดจาดี ทุกอย่างสบายใจวันนี้จบไปได้ด้วยดี
เย่
ก็เลยมานั่งกินแล้ว
ใช่ใช่เพิ่งเอาเด็กๆอาบน้ำเสร็จแล้วก็พี่แพรมาพอดีเลยดีต่อใจทุกอย่างเลย
วุ่นวายมาเด็ก
ก็คือเมื่อวานอะตอนพี่นั่งทำงานอยู่มีพี่คนนึงเขามาทักว่าแบบดู vlog พวกพี่ทุกวันเลยแบบฉันดีใจมากทำให้มีกำลังใจอยากทำคลิปอีกเยอะๆเลย เย้ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็ขอบคุณที่ไม่เบื่อนก <laughs> ก็ขอบคุณใช่ใช่ใช่ก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้น
ขอบคุณมากๆนะคะ เธอเปียกกับอูถังก็ขอบคุณเหมือนกันค่ะ มีอะไรให้แก้ไขปรับปรุงก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
งี้
หรือว่าอยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าไม่อยากดูอะไรก็คอมเมนต์มาได้
ไปละ
อะไรอ่ะ